โอเค สวัสดีค่ะลุงจอนก่อน สวัสดีค่ะลุงจอน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้คือสาขาคนดูแลสาขาเชียงรายของเรานะคะชื่อลุงจอนเนาะ
ครับ ครับ
ลุงจอนเป็นคนดูแลสาขาเชียงราย ตอนนี้เรามีสาขาที่เชียงรายมีไหนบ้างคะ
ก็มีที่ตลาดจริงใจที่เซ็นทรัลเชียงรายแล้วครับแล้วก็มีที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลนะครับที่เราส่งประจำ
ใช่ อ่า
อ่าทุกอาทิตย์ครับ
อ๋อทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับตอนนี้ทุกอาทิตย์ครับ
แล้ว แล้วการทำงานของของของการเพาะส่งเป็นไงบ้างยุ่งยากไหม
ก็ไม่ยุ่งยากแล้วครับมันถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรพร้อมนะครับมันก็ไม่ยุ่งยากนะฮะใช้เวลาก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะ
อืม ใช้เวลาเพาะนานไหมแป๊บเดียว
ครับ ที่เราส่งนี้เราใช้เวลาประมาณสี่วันเข้าส่งได้แล้วครับ
สี่วัน
สี่วันครับก็จะประมาณประมาณสามเซนกว่าหรือสี่เซนเนี่ยนะครับเราก็ส่งได้แล้วนะฮะ
อ๋อ เหรอคะ แล้วการไปส่งนี่เราต้องไปส่งบ่อยๆไหมอาทิตย์หนึ่งส่งกี่รอบ
ตอนนี้ผมจะส่งอยู่อาทิตย์ละสองรอบนะครับคือเราต้องไปดูแลไปรดน้ำด้วยอะไรด้วยต้องดูต้องดูแลเขานะครับ
อืม อืม
ครับเพราะเราจะปล่อยทิ้งไม่ได้เพราะว่าเขาจะเกิดความเหี่ยวอะไรได้นะเพราะมันอยู่ในสถานที่ที่มันไม่เหมือนอยู่กับกับเราอะนะเออ
อืม อืม
เราต้องไปดูแลเขาอะต้องไปให้ให้น้ำเขามั่งสเปรย์น้ำอะสเปรย์น้ำก็พอประมาณนะฮะอ่าใช่ใช่ครับ
อืม สเปรย์น้ำบ้างนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะไม่ต้องเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องเยอะครับแค่พอชื้นๆนะ
เพราะปกติพื้นฐานแล้วของเราจะไม่มีรูตรงนี้เนาะไม่มีรูเพราะว่าเหตุผลที่เราไม่มีรูตรงนี้นะคะ
อ๋อไม่มีไม่มีครับ เออเราเราอยากให้น้ำตกค้างอยู่
อ่า เพราะว่าเวลามันอยู่ในท็อปน้ำมันตกไปมันน่าเกลียดเนาะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ดังนั้น
ครับ
ก็ตรงนี้เราไม่มีเจาะรูนะคะ
ครับไม่เจาะไม่เจาะอ่า
ไม่เจาะรูนะคะ
แต่เวลาเวลาเราสเปรย์น้ำไปเนี่ยน้ำที่มันมันก็จะไหลลงลงไปอยู่ข้างล่าง
แล้ว อ่า
คราวนี้มันถ้ามันอยู่น้ำไหลลงอยู่ข้างล่างมันก็ไหลลงออกไม่ได้ผ่านไม่ได้
อ่า
มันก็คงค้างอยู่นะ
อ่า
ที่ต้นต้นไม้เราก็จะดูดน้ำขึ้นมา
อ๋อ
เลี้ยง
อ่า
อยู่ได้อีกหลายวัน
ค่ะ ดังนั้นก็เหมือนกับว่าคนที่ดูแลสาขาเชียงรายของเราเนี่ยคือต้องหมั่นเข้าไปรดน้ำเขา
ใช่ครับ
อ๋อ คือจะต้องให้เขียวตลอด
คือต้องสามวันอะไรพวกนี้ต้องไปสามวัน
อ๋อ แล้วปกติเราต้องไปเปลี่ยนถ่าย
ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่
อาทิตย์ละหนึ่งครั้งใช่ไหม ต้องหมั่นเข้าไปดูเนาะ
อ่าเราต้องสังเกตดูครับว่าการการหมดอายุอ่ะหมดอายุที่เราระบุไว้อ่ะนะ
อ่า อ่า ปกติแล้วของเราจะมีอายุถึงประมาณสิบวันเนาะ
อ่าอ่าสิบวัน
สิบวันนับตั้งแต่วันที่วางวางอยู่ในท็อปใช่ไหม
ห้าสิบวัน ใช่ใช่ใช่เราต้องเวลาเราวางเนี่ยเราสมมติเราวางแบบไต่ระดับเนาะ
อ๋อ อืม
สั้นยาวอะไรเนี้ย
อืม แล้วก็เวลาการทำงานของเราเนี่ยรู้สึกมีมัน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 รบกวนเวลางานประจำของเราไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่กระทบ
แบ่ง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 สรรยังไงบ้างแบ่งสรรยังไงบ้าง
เออแบ่งเวลาได้เออ คือว่าการเพาะต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยเราใช้เวลาเพาะเนี่ยไม่ไม่นานครับ
อืม
อย่างสักว่า ยี่สิบยี่สิบถ้วยเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนั่นแหละ
อื
เสร็จแล้วครับไม่นานครับ
ม
หมายหมายความว่าอุปกรณ์เราพร้อมนะ
อืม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 
อุปกรณ์เราพร้อมวัสดุปลูกเม็ดพันธุ์นะ
อืม อืม
ถ้วยอะไรของเราพร้อมมาเนี่ยใช้เวลาไม่นานเสร็จแล้ว
อืม ก็คือเราใช้เวลาตอนเช้าในการทำใช่ไหมคะแล้วก็
ได้ครับตอนเช้าหรือตอนเย็นก็ได้
ตอนเช้าตอนเช้าเราเราทำแล้วเราไปทำงานเนาะแล้วตอนเย็นกลับมาก็ทำก็ดูแลได้อีกดังนั้นเวลาจัดสรรเวลามันมันโอเคใช่ไหมถือว่าเป็นรายได้เสริมดีไหม
อ่าได้ ทำได้อีกอ่า อ๋อใช่ครับใช่ อ่า ใช่ได้เสริมดีมากเลย
อ่า
คืออย่างเราเลิกงานมาเงี้ย เรามานั่งทำบนโต๊ะเงี้ย
อืม
กลางคืนเราก็พอได้
อืม
เราเปิดไฟทำก็ได้
อืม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 
เบาๆใช่ไหม คือแต่เราต้องแช่เมล็ดไว้
อืมอืม
กล่าวว่าให้เย็นมันได้พอดีอะไรเนี้ย
อืมใช้การแช่เมล็ดก็ไม่นานเนาะแป๊บเดียว
อืม มันมันก็ต้องอย่างน้อยต้องห้าชั่วโมงนะ
ห้าชั่วโมงก็ห้าชั่วโมงก็คือเวลาที่เราแช่ปุ๊บเรามีเวลาไปทำอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมแล้วก็กลับมาเพาะ
ห้าชั่วโมง ได้ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันไม่ได้ง่ายอะไรเลย
อ่าไม่ไม่ได้ยุ่งยากเลยเลย
มันมันไม่ได้ยุ่งยากง่ายมากเลยใช่ไหมคะเป็นรายได้เสริมที่ดีมาก
ใช่ใช่ครับ และได้เสริมดีมากเลย
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
<laughs> ครับไม่มีแล้วไม่มีแล้วเออคือเราก็ทำงานเราตามปกติอ่ะเออ
<laughs> หาที่ไหนไม่ได้แล้ว อ่าใช่ไหมคือตัวนี้มันจะไม่ยุ่งกับเวลาประจำของเราเลย
เออไม่ไม่ไม่สมมติว่าโอเคอย่างว่าทำงาน
อ่า
ราชการเนี้ย
อืม
ตอนเช้า วันนี้เราแช่เมล็ดไว้ตอนเย็นกลับมาเอาออก
อืม
นะหมักไว้อีกคืนหนึ่งพรุ่งนี้ไปทำงาน
อืม
กลับมาพอได้ละ
อืม
เอออย่างนี้
รู้สึก happy เนาะในการทำงานเหมือนมีเวลาประจำแล้วก็
อ่า แล้วไม่มันไม่ไม่รบกวนเวลาทำงานเลยใช่ได้ได้เสริม
มีรายได้ของเราด้วย ก็ถือว่าคือถึงแม้รายได้เราจะน้อยเนาะแต่ว่ามันเป็นรายได้ที่ตายตัวใช่ไหมอยู่เรื่อยๆของเราเพราะว่า
ครับ ใช่ใช่ใช่เอออยู่เรื่อยๆได้เรื่อย
อย่างที่ว่าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตถ้ายังไม่ปิดตัวก็
ๆอ๋อใช่เราก็ส่งเรื่อยๆได้ขายเรื่อยๆแล้ว
อยู่ <laughs> กี่ปีสิบปีถึงไหมคงได้สิบปี
ใช่เออ
เนาะแล้วก็
เราก็ได้ส่งเรื่อยๆเนี่ยเออเออ
ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดอ่าจะมาอีกทีคือบิ๊กซีเนาะ
อ่าที่บิ๊กซีก็เห็นว่าจะได้ลงก็ยัง ก็ก็รออยู่เนี่ยนะก็พร้อมอยู่แล้วนะครับเออเออ
อีกกี่สาขาคะจะลงอีกกี่สาขา
ก็เชียงรายมีสองสาขาก็น่าจะลงหมดนะ
น่าจะยึดหมดเนาะทั้งหมดแล้วคือลุงจรสาขาเชียงรายจะดูแลคนเดียวคือ
น่าจะหมด อ่าดูแลคนเดียวหมดเลย
สาสาขารวด
<laughs> เออก็ถ้าว่าได้ไหวครับเพราะตอนนี้ก็มีตลาดจริงใจนะแล้วก็ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะที่เซ็นทรัลเนาะตอนนี้ถ้าเป็นบิ๊กซีหนึ่งบิ๊กซีสองก็โอเคอยู่นะ
ไหวไหมไหวเนาะ อ่า ค่ะ อืม อืม แล้วเวลาจัดสรรนี่มันไม่โอมันมันโอเคหมดเลยใช่ไหมส่งกี่โมงปกติแล้วส่งกี่โมง
โอเคหมด ความจริงเนี่ยเรา เราต้องส่งตอนเช้านะดีที่สุด
อ่าตอนเช้าจะไม่ยุ่งใช่ไหมเวลาไปส่งอ่ะไม่วุ่นวายด้วยใช่ไหมไม่ไม่ไม่ละเกะละกะคนอื่นเขาเพราะว่าช่วงเวลาสายๆปุ๊บเนี่ยมันจะมีบริษัทอื่นมาส่งด้วยใช่ไหมมันก็เลย
ใช่จะไม่ยุ่งอืมไม่วุ่นวายเออ อ่าใช่ใช่ คนแล้วลูกค้าเขาเยอะ ลูกค้าเขาก็เยอะลูกค้าเขาเยอะ
ใช่วุ่นวายจริงๆควรเหมาะสมตอนเช้าประมาณกี่โมงคะ
เออ ตอนเช้า มันต้องเจ็ดโมงไปอ่ะ
เจ็ดโมงขึ้นเนาะ
เจ็ดโมงไปถึงระหว่างเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเนี่ยเพราะห้างส่วนมากเขาจะเปิดเก้าโมงครึ่งสิบโมงใช่ไหม
ถึงเก้าโมง อืมอืม
เออคือเราต้องส่งก่อนเวลานี้
อืมอืม
คือเราไปจะเจ็ดโมงเนี่ย พนักงานเขาเตรียมแล้ว
อืม
ในห้างเขาเตรียมของแล้ว
อืมถ้าเราไปก็ไปวางคือไปตอนเช้าจะดีที่สุด
นะ อ่าเราก็วางเราก็เออเราก็จดจัดของเราให้เรียบร้อย
เออเอาไปวางก่อนที่ลูกค้าจะมาช้อปปิ้งดีกว่ามันจะดีที่สุด
อ่าใช่ใช่ครับ
เพราะว่าต้นอ่อนเขาเราข้าวสาลีของเราจะ standby ให้กับลูกค้าพอดีใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วทีนี้ลุงจรพูดถึงประโยชน์ต้นอ่อนข้าวสาลีมีอะไรบ้าง สำหรับสัตว์เลี้ยงก่อนสำหรับสัตว์เลี้ยงก่อน
โอ้ สำหรับสัตว์เลี้ยงนี่เขา น้องหมาน้องแมวอะไรพวกนี้นะครับเขาถ้าเขาได้กินต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยสุขภาพเขาจะดีครับ
อืม
นะ
แล้วก็เขาจะขจัดขน
ระบบขับถ่ายเขาจะดีมากเออครับใช่ใช่
ขจัดขนด้วยใช่ไหม เพราะว่าต้นอ่อนข้าวสาลีอ่ะมันเขาจะมีขนอ่อนๆเนาะอ่าขนอ่อนๆ
อ่าใช่ อืม
เวลาสัตว์เลี้ยงกินเข้าไปแล้วเขาจะล้างลำไส้เนาะล้างลำไส้กวาดทำความสะอาด
ใช่ใช่มันล้างลำไส้ทำให้ทำให้สัตว์เลี้ยงเรามันสุขภาพดีอ่ะ
ใช่ไหมไอตัวสัตว์เลี้ยงบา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 ง
เออใช่
บางบางครั้งเขาไม่กินข้าวหรือเขาซึมเศร้าตัวนี้ช่วยได้ท้องอืดท้องเฟ้อเหมือนคนเนาะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
กินได้ก็สัตว์เลี้ยงก็ประเภทมีอะไรได้กินบ้างคือแมว
อ่าแมว
สุนัข
สุนัขหนู
เต่ากระต่ายไหมได้ไหม
กระต่ายพวกเนี้ยกินหมดเลย
กินได้หมดใช่ไหมคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนกินไม่ว่ากินเวลาไหนก็ได้
ได้หมด ครับ ได้หมดทุกเวลาครับ
เนาะแล้วสำหรับมนุษย์เราล่ะสำหรับคนเรากินได้ไหม
เพราะคนเรานี่ต้อง ต้องคั้นนะคั้นคั้นคั้นสกัดสกัดเย็น
คั้นน้ำออกมาเนาะสกัดน้ำสกัดเย็น
อ่าสกัดเย็นออกมาดื่ม
ถ้าคนไม่มีเขาสกัดธรรมดาก็ได้ใช่ไหม
มันมันจะมีเครื่องสกัด
กลั่นกรองบีบน้ำเอาน้ำออกมาอืม
เย็นโดยตรงอ่ะ อ่ามัน คือว่าเวลาสกัดเนี่ยมันจะแยกกากออกที่หนึ่งน้ำออกที่หนึ่งเลย
อืมแต่ในกรณี
น้ำนั้นจะมีสีเขียว
อ่าเขียวเข้มรส
รส หวานเค็มนิดๆอ่า
หวานเขียวเหม็นเหม็นเขียวนิดหน่อย
สาบนิด
เออแต่ให้กินวันละหนึ่งหนึ่งเป๊กไหม
ๆครับ
อย่างที่พะเยาพะเยาบอกหนึ่งเป๊กเนาะหนึ่งเป๊กคนที่กินเหล้าเป็นก็จะรู้ว่าเป๊กคืออะไร
ประมาณนั้นอ่ะเออ ประมาณนั้นหนึ่งเป๊ก อืม ก็ประมาณสาม
<laughs> หนึ่งช็อต
ช้อนหนึ่งก็ประมาณสามสิบ สามสิบมิลลิลิตร
สามสิบมิลลิลิตร
เออ
สามสิบมิลลิลิตรต่อหนึ่งวันเนาะนิดเดียวนิดเดียวต่อครั้ง
ครับเอ่อต่อครั้งกินวันละครั้งครับ
วันละหนึ่งวันละหนึ่งครั้งก็พอ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเขาเป็นเข้มข้นเนาะ
กิน อ่ากินเวลาไหนก็ได้
อ่า อ่าจากที่ได้ยินข่าวมานะคะที่เขาพูดว่าที่เขาขายข้างนอกเขาขายช็อตแค่นิดเดียวแค่นี้นะประมาณเท่าไหร่นะ
อ่าใช่ <laughs> เจ็ดแปดสิบนะอย่างถูก
เจ็ดแปดสิบบาทนะคะเจ็ดแปดสิบบาทขึ้นไปนะเป็นช็อตเล็กๆนะคะ
ครับ ครับ เป็นครับ
ดังนั้นถ้าใครที่สามารถเอาไปทำเองได้
อืมใช่
ก็ไปทำเองก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวนี้จากที่สาขาพะเยาเขาบอกมานะประมาณนี้ได้ประมาณหนึ่งเป๊กได้ต่อคน
อืม ใช่ใช่ได้ได้ครับ
หนึ่งถ้วยนี้จะได้หนึ่งเป๊กพอดีนะคะก็ถือว่า
ครับ
ถ้า ให้สัตว์เลี้ยงกินไม่ได้ก็คนก็กินได้
อ่า ครับ ได้ครับ
สัตว์เลี้ยงกินได้คนกินได้
อืม คือตามมาตรฐานของต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยครับ
อืม
ที่เราจะมาสกัดน้ำกินนี่นะ
อืม
คือ อย่างน้อยต้องสูงห้าห้าเซนขึ้นไปครับ
สำหรับ คนที่กินใช่ไหมประมาณนี้ปะ
ครับ ประมาณนี้ได้ละห้าระหว่างห้าถึงเจ็ดเซนเนี้ย
อ่า อ่าประมาณนี้นะคะประมาณนี้สำหรับ
ครับนี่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 คั้นได้เลย
สำหรับเอ่อคนที่กินได้คั้นได้สูงประมาณนี้ได้
ขนาดนี้ ครับ อ่า
ก็ถ้าเกิดว่าใครเห็นความสูงประมาณนี้นะคะปกติแล้วประมาณนี้เราก็ดูแลแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าสูงขึ้นอีกหน่อยเขาจะเริ่มเริ่มเหลืองแล้วใช่ไหมไอตัวนี้จะไม่ได้แล้วเนาะ
อ่าครับ ครับพอยาวไปอีกหน่อยเนี่ยปลายใบเขาก็จะเริ่มเหี่ยว
อ่าดังนั้นไอปลายให้ยาวอย่างเงี้ยแสดงว่าของเราเปลี่ยนละ
เรา อีกอย่างเราสังเกตดูว่า ต้นอ่อนข้าวสาลีที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยตอนเช้าเขาจะมีหยดน้ำเกาะ เกาะยอดเนี่ยจะมีหยดน้ำเกาะทุกต้นเลย
อืม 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 ทุกต้นเลยแสดงว่าสมบูรณ์
มันจะเกิดขึ้นเอง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของมัน
อ่าแต่ของเรามีอยู่แล้วใช่ไหมไหมทุกวันเพราะว่า
ครับมีมีมี
ลุงเขาลุงจอนเนาะชื่อลุงจอน
<laughs> ลุงจรครับ
สาขาเชียงรายเนาะ
เชียงรายครับเชียงราย
ที่เขาดูแลเขาจะรู้นี่คือผู้รู้ผู้รู้ผู้รู้สำหรับสาขาเชียงรายเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ฮ่าฮ่าครับใช่ครับ
เอ่อเจ้าถิ่นของเชียงรายมากกว่า <laughs> อ่ะแล้วตอนนี้สาขาของเรามีกี่ที่บ้างคะลุงจอน
<laughs> โอ้มีหลายที่นะต่างจังหวัดโดยเฉพาะกรุงเทพไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ตอนนี้นะ
มีทั้งหมดกี่สาขาคะ
ผมก็จำไม่ได้แล้วกรุงเทพนะ
อ่ะ
ตอนนี้เม็ดพันธุ์ส่งของเขาเยอะมาก
อ่าอ่า
อาทิตย์ละสิบโลอ่ะ
อืม
แล้วต่อไปนี่คิดว่าอาทิตย์หนึ่งก็คงไม่ต่ำกว่าสามสิบโลอ่ะ
<laughs> ลุงจอนแบบนี้เนาะคือแบบว่าปัดเหงื่อไหมปัดเหงื่อเนาะ
อืม ครับ
เหนื่อยอยู่แต่ว่าโอเคอยู่ใช่ไหม
แต่โอเคอยู่โอเคอยู่
happy happy เพราะว่า
happy ไม่มีปัญหา
ก็อย่างที่ว่าสาขาของเรามีกรุงเทพมีทั้งหมดสามสิบสามสาขาเนาะ
โอ้สามสิบสามเลยเหรอตอนนี้
ใช่ค่ะสามสิบสามสาขานะคะสำหรับเฉพาะท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียวนะแล้วก็
โอ้โห อ่าอ่าไม่เกี่ยวกับบิ๊กซียังไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะบิ๊กซีก็จะมาอีกที่ที่เราที่เราเอ่อตั้งเป้ากำหนดไว้คือสิบ สิบกว่าสาขาสิบห้าสาขาก่อนเนาะสำหรับบิ๊กซี
อืมอืมอืม โอ้นี่ลุงจรต้องต้องเขาดูแลเม็ดพันธุ์ให้ให้
ใช่ค่ะ
นี่อีกแล้วเนี่ยนะ
คือลุงจรสาขาเชียงรายจะดูแลเรื่องของตั้งแต่ต้นเลยเนาะเมล็ดพันธุ์นะคะเรื่องของดินเพาะนะคะ
อืมอืมครับ อ่า
แล้วก็เรื่องของการ การทดสอบเนาะการเรียนรู้การทดสอบในเรื่องของ
อ่าใช่ เม็ดพันธุ์เนี่ยมันก่อนที่ผมจะส่งไปให้แต่ละสาขานี่ผมจะทดสอบหมดครับ test หมดครับ
อ่า
test การการงอกหมด
ลุงลุง ลุงเขาต้อง test ก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ของเราเนี่ยคือได้ตรวจได้ส่งตรวจแล้วเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้นอ่อนข้าวสาลีได้ส่งตรวจ
ครับ
ที่ทางห้องแลบเชียงใหม่แล้วนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าของเราโอเคผ่านหมดนะคะ
โอเคหมดเลยผ่านหมดเลยครับ
คือปลอดภัยนะคะ
ครับ
ดังนั้นเรื่องหายห่วงนะคะนี่ก็
อืม
อันนี้ใครอยากรู้สาขา เชียงรายคือหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ คือนี่คือลุงจอนี่ค่ะสาขาเชียงรายนะคะ
ครับ
ส่วนเราก็จะไปเยี่ยมอื่นเยี่ยมเยียนสาขาอื่นก่อนเนาะเพราะว่า
ครับครับได้ได้
เมื่อประมาณสองสามเดือนที่แล้วเราได้ไปกรุงเทพแล้วเนาะ
อ่าใช่ใช่เออ
อ่าไปเยี่ยมกรุงเทพแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปที่เชียงใหม่
โอ้รู้สึกว่า สุดยอดเนาะกรุงเทพแล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่สกลนครเนาะเก่งมากเนาะ
อ่าสกลนคร
เดี๋ยวนี้ลำปางเขาเก่งมากที่ที่ทดลองทำอะลำปางโอ้เก่งมากเลย
ค่ะสกล ใช่ค่ะสกลสกลนครกับลำปางลำปางตอนนี้อยู่ในขั้นอยู่อยู่อยู่รายการทดลองอยู่อ่า
อืม อืม โอ้ อืมคนที่ที่ที่ทำลำปางนี่
ชื่อมนชื่อชื่อชื่อคุณมนคุณมนคุณมน
สนใจสน อืม อืมสนสนใจดีมาก
เก่งมากค่ะเก่งมากคือของเราอ่ะจะมีการทดสอบก่อนจะเข้าลงสนามจริงเนาะ
อืมเก่งเก่งมากเลย อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าเขาเขามีประสบการณ์อย่างต่ำห้าปีมาละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อ๋อเขาเขาเคยเพาะทุนอ่อนมาก่อน
เขาเก่งมากใช่ คือแจ็คคือแจ็คไม่กล้าไม่ไม่รู้จะพูดอะไรมาแล้ว <laughs> ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดสอน ไม่รู้จะสอนอะไรเขาแล้วอ่ะรู้สึกอายอายยังไงก็ไม่รู้
<laughs> เออโอ้แต่แต่รู้สึก รู้สึกเขาสุดยอดอ่ะเก่งมากเออเก่งมากเลยเออเก่งมาก
เก่งค่ะไม่รู้จะสอนอะไรเขาแล้วนะคะก็ ก็ตอนนี้แค่แค่แค่ให้เขาเรียนรู้เรื่องของ
ๆอืมเขาทำมาทุกอย่างทุกขั้นตอนเป๊ะเลยอืมเก่งมากอืมออกมาสวยงามมาก
เบ๊ะออกมาสวยงามคือไม่มีไม่มีอะไรติติงเดี๋ยว
เออไม่เสียหายไม่อะไรอืม
คุณมนคุณมนได้ยินแน่นอนเพราะว่าลง
นั่นแหละ
ยูทูบ คุณมนจะยิ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคุณมนคะสาขาเชียงรายลุงจรเขา
เออ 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 เออขอชมขอชม
เขาเขาเขาเห็นคุณตลอดเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของพี่เลี้ยงเนาะ
ใช่ใช่ครับครับ
เขาเห็นคุณตลอดแล้วคุณไม่ต้องตกใจว่าทำไมไม่มีใครคอมเมนต์คุณเพราะว่า
อืม
คุณไม่มีปัญหาอะไรเลย
เออเออ
เราไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคุณ
ไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคุณทำได้สุดยอดจริงๆเก่งเก่งมากอ่ะเออหนูเก่งมากอืม
ใช่ค่ะนี่คือ เก่งไหมเก่งนะนะเห็นไหมลุงจรเขาชมคุณมนนะคะ ว่าเก่งมากนี่คือ
เก่งมากๆอืม
คุณมนอยู่สาขาลำปางนะคะสาขาลำปางเดี๋ยวเราจะลงเดือนเมษา
ก็ทำ ขนาดเริ่มทำเพาะครั้งแรกเนาะทำได้
อืม
ดีขนาดนี้เหมือนเหมือนคนที่ว่าทำชำนาญอ่ะ
ใช่เขามีประสบการณ์เพราะเอ่อตัวอื่นมาที่ไม่ใช่ต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ
อืม เออ ใช่
เขามาประมาณประมาณห้าปีละแต่ต้นอ่อนข้าวสาลีใหม่สำหรับเขา
ใช่ อืม
แต่ว่าลักษณะการเพาะเหมือนกันเนาะการเพาะเหมือนเมล็ดพันธุ์ทั่วๆไปไหม
ใช่ใช่ เออ ทั่วไปทั่วไปเหมือนกันอืม
อ่าก็ เนี่ยค่ะต้นอ่อนข้าวสาลีของเรานะคะ เรามีวางขายอยู่เกือบทั่วประเทศเนาะตอนนี้ก็มีกรุงเทพสามสิบสามสาขาเนาะเชียงใหม่มีอยู่ที่ห้าสาขานะคะ
ครับตอนนี้ทั่วประเทศละ อ่า ครับ
แล้วก็ <coughs> มีสกลนครมีหาดใหญ่นะมีพิษณุโลกนะคะ
ครับ ครับหาดใหญ่ใช่ ภู
พิจิตร
อืมภูเก็ต
แล้วก็ภูเก็ต แล้วก็เชียงราย
ครับ
ทั้งหมดมีแปดสาขาแปด
พะเยาด้วยพะเยาด้วย
อาพะเยาด้วยเออลืมพะเยาเดี๋ยวพี่กฤษดาฆ่าตายเลย
พะเยาอีก อืมพะเยา
<laughs> พี่กฤษดาเห็นอยู่นะ
<laughs> เออพะเยาพะเยาเดี๋ยวนี้ก็เก่งเลยนะ
พี่กฤษดาเก่งทุกคนค่ะทีมงานของเราทุกคนที่อยู่ในนี้เก่งทุกคนเนาะ
เออเก่งเก่งมาก ครับ
คือการคัดสรรของเรานะคะ ก็ถามว่ายากไหมยากเนาะ ตอนนี้เราประกาศหางานอยู่
มันมันก็ยาก
เราประกาศหางานอยู่ประกาศหางานจังหวัดไหนบ้าง
อืมก็ยากอยู่ เออ
วงจรทั่วประเทศไหม
โอ้ทั่วทั่วประเทศ <laughs> ทั่วประเทศอ่ะถ้าใครสนใจเนาะลองลองลองดูได้เราถ้าหากสนใจติดต่อมาเลยนะครับ
เรามี อ่า
เข้าไปดูใน YouTube ของเราที่
ของไรบรรณา
ที่ทำไว้อะนะดูมาที่
ของไรบรรณาอ่า
ที่เนี่ยของไร่บรรณาถ้าเจอก็สมัครมาเลย
อืม
จะทดลองเดี๋ยวเราส่งเม็ดพันธุ์มาให้ทดลองฟรีๆครับฟรีๆครับ
อืมฟรีๆ ไม่เสียค่าขนส่งอะไร
อ่า เราจัดการให้หมด
อ่า ของเราเป็นงานจริงนะคะของเราไม่ได้งานโกหก
อืมจริง อืม
<coughs> เป็นงานที่มีตัวตนจริงๆแล้วเป็นงานที่ต้องการให้
อ่า
อ่า ทุกในสาขาตรงจังหวัดนั้นมีรายได้
เออ ก็ ก็ตอนนี้ไร่บรรณานะแจ็คกี้ก็อยากอยาก อยากได้ทุกจังหวัดที่มีบิ๊กซีมีห้างบิ๊กซีอยู่อะนะ
จังหวัดไหนมีห้างบิ๊กซี
เออนั่นก็เราอยากได้คนคนอยู่จังหวัดนั้นนะ
จังหวัดไหนมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต ใช่ เอาคนในพื้นที่นะคะเพราะว่าเหตุผลที่เราต้องการคนในคนพื้นที่
เออ
เพราะว่าเราต้องการให้คุณมีรายได้
อ่า
รายได้ของเราบอกตรงว่าไม่ได้เยอะนะคะ แต่ว่าเป็นรายได้ที่คงตัวคงที่
เดินได้ประจำอืม
คือเป็นรายได้ที่ไม่ยุ่งกับรายได้เสริม รายได้ประจำของคุณนะคะ
ใช่ใช่
คือตอนเช้าทำตอนเย็นกลับมาทำก็ได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่มัน
ดังนั้นคือคุณอย่าลืมว่ารายได้เสริมกับรายได้ประจำเนี่ย เวลามันมาคูณรวมกันเนี่ยมันคูณไง
ครับ
สมมติว่าคุณได้หนึ่งร้อย
อืม
รายได้ประจำคุณได้หนึ่งร้อยนะ สมมตินะ ตัวเลขนะ อ่านง่ายๆหนึ่งร้อย แล้วรายได้เสริมคุณใหม่ยี่สิบ รวมไปเสร็จแล้วคุณจะได้ร้อยยี่สิบละ
ใช่ใช่
เป็น เป็นรวมกัน ดังนั้นก็
ครับ
นี่คือรายได้เสริมนะคะก็
ครับ
เราประกาศรับสมัครเนาะอยู่ตามเพจ
ครับใช่ครับ
อยู่ตามเพจของจังหวัด ที่มีนะคะจังหวัดคุณไหน
ครับ
คุณ คุณอยู่จังหวัดไหนให้เข้าไปในเพจจังหวัดนั้นเนาะ แล้วตามหาเราว่าไร่บ้านนาเรามีอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเกิดถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีเข้าไปที่เพจ เพจ เอ่อ เข้าไปที่เพจรับสมัครงานไร่บ้านนาก็ได้นะคะ ย้ำอีกที เพจรับสมัครงานไร่บ้านนาเรามีอยู่ในนั้น ทักเรามาเนาะ
ครับครับ
ทักเรามา เสร็จแล้วก็อ่านเงื่อนไขของเราก่อน คุณสมบัติเงื่อนไขคุณตรงไหม
เออใช่ครับ
ถ้าคุณตรง ถ้าไม่ตรงยังไงให้ส่งข้อความมาหาเราว่าคุณไม่ตรงอะไรยังไงขาดเกินตรงไหนเนาะ
อืม
เราจะพิจารณาอีกทีไม่ใช่ว่าจะต้องเป๊ะ
อ่าใช่ใช่อืม
ที่เราคาดไว้นะคะ แค่คุณขาดตกบกพร่องตรงไหนส่งมาหาเราก่อนเนาะอธิบายให้เราก่อนว่าคุณขาดตรงนี้ตรงนี้แต่อยากทำจริงๆ
อ่าใช่ใช่ครับอืม ครับ เออ เออ
แต่ขอคนที่ เออไม่เปลี่ยนงานบ่อย <laughs> ไม่เปลี่ยนงานบ่อยมีความตั้งใจจริงๆนะคะเพราะว่างานเรานี้เป็นงาน
ที่มีความตั้งใจอ่ะ เออใช่มีตั้งใจ แต่แต่ถ้าทำแล้วถ้า ถ้าทำแล้วผมบอกเลยว่ามันสนุกครับมีความสุขครับ
มีความสุขไหม
ครับมีความสุขเพราะขึ้นมาเนี่ยอย่างตอนเช้าคุณคุณคุณมาดูนะเป็นหยดน้ำเนี่ยโอ้มันน่ารัก
อืม แล้วก็เป็นไงทางได้บรรณาของเราเร่งการทำงานของคุณไหมทำงานรู้สึก
อ่า ไม่มีครับไม่มี
เขาไม่เร่งใช่ไหม
เราทำงานตามสะดวกตามสบายอ่ะถ้าแบบสบายใจไม่ยุ่ง
เขาไม่ยุ่งอะไร ขอแค่คุณทำงานเป็นใช่ไหมไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่ เออไม่มีอะไรเลย
ให้คุณเป็นอิสระคือ
เออคือลาการการทำงานอ่ะ
คือสาขาไหนที่คุณอยู่เหมือนบ้านเหมือนเหมือนเหมือนร้านร้านหนึ่งของคุณใช่ไหมเราจะไม่ยุ่งคุณดูแลของคุณเองบริหารจัดการของคุณเอง
เออใช่เออ ใช่ใช่ อืม เพราะไปส่งจัด
อืม
เวลาอะไรให้ตรงให้คำนวณเวลาดูว่าส่งวันนี้กี่อันแล้วส่งกี่กี่ถ้วยกี่ถ้วยไปเปลี่ยนวันไหน
คำนวณ อ่า
เอ่อเก็บออกกี่ถ้วยที่มันหมดอายุอะไรพวกเนี้ย
อ่าคำนวณ
เรามันมีรายละเอียดแค่นี้เอง
คำนวณยอดขายปริมาณคือคล้ายๆว่าต่างคนต่างอยู่พึ่งกัน
อ่าใช่ ได้ขายเออ
อ่า อันนี้ที่ขายเยอะก็ลงเยอะเออ
อาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้ได้ได้ขายไปกี่ถ้วย
อ่า
อ่ะเก็บคืนกี่ถ้วยอะไรพวกเนี้ยนะที่มันหมดอายุอันนี้เราต้องเก็บออกใช่ไหม
อ่า อ่าเสร็จแล้วก็กลับมาทำการบ้านว่า
ใช่อ่า
เฮ้ยอาทิตย์นี้ได้น้อยอาทิตย์นี้ขายดี
เออ
อาทิตย์นี้ขาย
เออ
อาทิตย์นี้ขายไม่ดี
อืม อืม
คุณก็คำนวณเลยว่า คุณจะต้องลงจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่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 เออ
ไม่ใช่ว่า
ไม่ให้มันขาด
ไม่ใช่อัดอย่างเดียว ฉันไม่สนใจคุณต้องขายไม่ได้ขาย
เออ ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นเออ
ไม่ใช่ไม่งั้นเขาอยู่ไม่ได้เขาตายไหม
ไม่ไม่ไม่ ใช่
<laughs> ตาย
เออ เราต้องดูว่าโอเคมันอาทิตย์นี้มันได้ขายไหม
ค่ะ เราควรจะวางลงเท่าไหร่
เออ เราจะลงเท่าไหร่เออ
อ่า
กี่ถ้วยดี
อืม
ให้เหมาะสมไม่ให้พื้นที่มันว่าง
อ่าเพราะว่าในท็อปเขาไม่ให้ว่างใช่ไหม
เออเนี่ย ใช่ใช่ไม่ให้ว่างต้องให้เต็มตลอด
อ่า ต้องให้เต็มตลอดยังแสดงว่าต้องหมั่นเข้าไปดูเนาะเว้นวัน
อืม จะ ต้องมันเข้าไปดูสองสามวันนี้ต้องเข้าไปดูละ
อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่าอ่า
อย่างน้อยเราไปแล้วก็ต้องไปสเปรย์น้ำให้ต้นไม้เรา เนี่ย
อืม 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 อืมอืม
อย่างเราไปดูวันนี้ปุ๊บอืม มันขาดนี่
อืม อืม
ดีอีกสองวันเราก็ไปใส่ก็ได้ไปเพิ่มมาได้อย่างเงี้ยเออ
เนาะคือไม่ได้รีบเพราะว่า
ไม่ได้ไม่รีบไม่ได้ซีเรียสอะไรพวกนี้
เหตุผลที่เราลงประกาศให้เลือกคนในพื้นที่ที่ไม่ไกลจากท็อป
ก็เพราะเหตุผลแบบเนี้ย
กับบิ๊กซีเท่าไหร่เหตุผลนะคะ ที่เราเลือกให้เลือกเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆ
ในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยอืมจะสะดวก
ถ้าคุณคิดว่าคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ไกล แล้วคุณอยากทำต้องถามตัวเองก่อนว่า
เออ
คุณไหวไหม
อืม
อ่า คือตอนตอน
ไปส่งได้ไหม
ตอนสุดท้ายตอนจบมาคุณจะบอกว่า <laughs> คุณไม่ไหวนะคะ นี่คือเรื่องจริง เราบอกเลยว่าเราไม่ได้โลกสวยนะ
เออถ้าไกลถ้าไกลมันก็จะมีปัญหากับการเดินทางไงเนาะ
เราบอกจริงๆใช่ค่ะ คือคุณ คุณต้องคำนวณให้ดีว่า ถ้าสมมติว่าคุณอยู่ไกลคุณอยากทำ
ระยะทางเออ
คุณต้อง
สัก
คุณต้อง คุณต้องเข้าใจด้วยว่ารายได้เสริม
อืมใช่เลยได้เสริมอ่ะ
มันคือรายได้น้อยนะคะ แล้วคุณคิดว่าคุณทำได้ไหม หรือว่าจะอาจจะเป็นเพราะว่าทางผ่านที่เราไปทำงาน
อืมใช่ใช่ใช่
อ่าได้ แต่ถามว่า คุณจะไปทำงานประจำไหมล่ะตลอดตลอดไหมล่ะคุณจะทำยังไงให้
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่างานท็อปของเราคืองานที่ขาดไม่ได้
ใช่ใช่
เป็นงานที่ต้องประจำ
ก็สมมุติว่าอย่างเงี้ย วันนี้คุณไปทำงานเอ๊ะเราต้องไปส่งของที่ที่ห้าง
คำนวณเวลาอ่า
เออ ห้างเนี่ยเขาปิดถึงสี่ห้าสี่ทุ่มสี่ทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนาะ
อ่าใช่
เขาเลิกงานแล้วไปวางก็ได้
ได้ ได้หมดเลย
สมมุติว่าในกรณีที่เราทำงานนะแต่ที่ว่า
อ่า
เราไปลงตอนเช้าเนี่ยสะดวกที่สุดอันนั้นคือหมายความว่ามันสะดวกสู่ที่เรา
เราด้วยแล้วก็ลูกค้าหยิบจับได้เร็วขึ้น
เออเราด้วย เออใช่
ถ้าไปตอนเย็น
ถ้าเราไปตอนเย็นเนี่ยโอเคห้างก็เปิดแล้วก็ไปได้อยู่
ลูกค้า ลูกค้าวายแล้วอ่า
เออ
แต่ก็ไปได้เราไม่ได้ว่าแต่ลูกค้าวายแล้ว
ไปได้อยู่ไปได้ เออไปได้ทุกเวลาเนี่ยอืม
อ่าแต่ว่าถ้าเป็นตอนเช้าจะดีที่สุดแต่ถ้ามีเวลาก็สามารถ
จะดีที่สุด
manage เวลาตัวเองได้
นั่นแหละคือ เลิกงานแล้วก็เอาไปเอาไปตั้งได้ไปเสริมได้ไม่มีปัญหาแค่ไปเสริมแป๊บเดียวนะก็ไม่มีปัญหาเออ
อืมอืม อืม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 
ได้
เนี่ยค่ะถ้าใครไม่รู้จักต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะนี่คือตัวนี้คือตัวจริงเนาะต้นอ่อนข้าวสาลีวิดกลาสนะคะก็นี่คือเป็นสังเกตโลโก้ของเรานะ
ครับ
<laughs> ง่ายๆลายมันต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะต้นอ่อนข้าวสาลีเรามีวางขายอยู่เกือบทั่วประเทศนะคะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังขยายเนาะ
อ๋อใช่ครับ
กำลังขยายไปเรื่อยๆประกาศรับสมัครลงไปเรื่อยๆนะคะบอกก่อนว่าเราไม่ใช่เป็นงานที่โกหกนะคะ เราเป็นงานที่มีตัวตน
ต่อไปอนาคตเนี่ย จังหวัดไหนที่มีบิ๊กซีเนี่ยที่นั่นก็จะต้องมีต้นอ่อนข้าวสาลีของพวกเรา
นะ
ครับ
ตอนนี้เราผ่านกับบิ๊กซีแล้วเนาะเตรียมพร้อมลงแล้วนะคะเร็วๆนี้เนาะ
ใช่ อ่า อ่า
กำหนดการที่คาดว่าเมษาเนาะคาดว่าเมษา
น่าจะเดือนเมษาอะไรพวกเนี้ยครับ อืมประมาณประมาณ
ลำปางด้วยทุกอย่าง
อ่าครับ
ทุกอย่างทุกสาขาที่เรามีในปัจจุบันนะคะที่มีบิ๊กซีพร้อมลงพร้อมกันนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าสาขาเรามีอะไรบ้างแจ็คลงใน YouTube อยู่แล้วนะคะว่าสาขาเรามีอะไรแจ็ค list อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะลองเข้าไปดู
อืม เข้าไปดูได้
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากสมัครงานแต่อยากไปซื้อก็เข้าไปดู
อืม
list เลยว่าจังหวัดนั้นของเรามีไหม
อยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรเออใช่
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรนู่นนี่นั่นนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากทำงานก็เหมือนกันมาสมัครกับเราได้
อืมใช่
ผ่านช่องไหนก็ได้ YouTube TikTok ได้หมดนะคะ <laughs> TikTok Facebook นะคะ
เออ อืม เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ
อืม ทีมงาน
มาเข้าร่วมกลุ่มด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวก็ปรึกษากันได้
ทีมงานของเราไม่ทิ้งเนาะ
เออไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งนะคะทำเท่าเราทำงานแบบครอบครัวเนาะ
อืม แล้วใช่ ครับเราถือเขาว่าเราแบบเราแบบพี่น้องกันอ่ะ
ทำงานแบบครอบครัว ใช่อย่าอย่าอย่าคิดว่าเรา
อืม เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยมีอะไรปรึกษาเลยไม่ต้องกังวล
เออไม่ต้องกังวลว่าเราจะทิ้งคุณเราไม่ได้ทิ้งนะคะเราทำงานแบบครอบครัว
อืม ก็อย่างก็เนี้ยอย่างสมมติว่าหากสนใจจะทำก็เราก็มี ให้ทดลองไง <laughs> ให้ทดลองอ่ะเออเราจะส่งให้ทดลองไปให้เลย
<laughs> อ่า
เออเม็ดพันธุ์น่ะ
ใช่
วัสดุเพาะอะไรแบบเนี้ยเออบางอย่างคุณก็ต้องหาเองบ้างนะเราก็ช่วยว่าอะไรนะเออแต่ละเม็ดพันธุ์อะไรส่งไปให้
อ่าอ่า <laughs> เออ คือเงื่อนไขเรามีอยู่แล้วในการสมัครงานเนาะ
อืม
ก็ลองเอาไปอ่านดูนะคะอืม
อ่าใช่ใช่ ลองเข้าไปดูแล้วกันนะ
ค่ะก็วันนี้ดีใจนะคะที่แจ็คได้มีโอกาสมาเที่ยว
สนใจ ครับ
<laughs> หาสาขาเชียงรายกว่าจะมีเวลามาได้คือปาดเหงื่อมากเลยค่ะเที่ยวไม่ใช่เที่ยวละคือเหนื่อยมาก
<laughs> เออ มันใช่ใช่ต่างคนก็ต่างมีภาระทั้งมีงานอืม
แต่คนต่างมีภาระนะคะแต่ว่าเราก็พยายามจะไม่ทิ้งกันเนาะ
ใช่ใช่
ก็ถ้าใครรู้จักต้นอ่อนและข้าวสาลีของเราดีอะไรยังไงก็ยังไงฝากแชร์
เออฝากแชร์กัน
ความรู้ฝาก
ครับ
ฝากแชร์ว่า ส่งเสริมรายได้แล้วกันอะส่งเสริมรายได้ให้คนในพื้นที่นั้นเขามีรายได้นะคะว่า
อ่าครับครับอืม อืม
ต้นอ่อนแล้วเขาต้นอ่อนแล้วข้าวสาลีของเราถ้าขายดีจังหวัดไหนแสดงว่าคนพื้นที่ในจังหวัดนั้นมีรายได้นะคะเราบอกตรงว่าเราเข้าไปเพื่อต้องการให้คนในพื้นที่มีรายได้นะคะเราก็ไม่ได้อะไรกับหวังอะไรมากแต่ว่าเราก็อยากให้ ให้คนในพื้นที่อะค่ะมีรายได้จริงๆนะคะไม่งั้นเราคงไม่ขยายทั้งท็อปกับบิ๊กซีทั่วประเทศเนาะเพราะว่า
ครับ อืม อืม ครับใช่ครับ
เพราะว่าคือขยายไปก็เหนื่อยไง
อืม
<laughs> ยิ่งเยอะ
แต่แต่
แต่ว่าเราก็
แต่เรามั่นใจนะว่าอนาคต ต่อไปเนี่ยของเรามัน มันจะต้องมากขึ้นกว่านี้
ยังไป ยังยังโตยังโตอีกไกลนะคะว่า
นะโตอีกเยอะอีกไกล
ก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาเข้าร่วมงานกับทีมต้นอ่อนข้าวสาลีไร่บ้านนานะคะก็มาสมัครงานนะคะตามเพจ สมัครงานทั่วประเทศเนาะ ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลุงจอนต้องไปทำงานต่อ <laughs> อันนี้ขอเวลาไงขอเวลามาคุณรบกวนเวลานิดนึงนะคะก็ยังไงก็ฝากฟังนะคะต้นอ่อนข้าวสาลีของเรานะแล้วก็ขอบคุณมากค่ะลุงจอนที่ให้สัมภาษณ์สำหรับสาขาเชียงรายนะคะ
ครับครับครับโอเคโอเคเออ ครับครับ ครับนะ ครับผมครับ ยินดีครับยินดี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 
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
ก็ไม่มีอะไรละเดี๋ยวกลับกลับบ้านสบายโส
<laughs>
<laughs> เออนี่ค่ะ นี่นะคะฝากด้วยนะคะต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ